ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับอันนี้มี Suzuki Vstrom นะอันนี้จากพัทยานะครับตัวนี้ตัวพันนะครับ ที ดี นะครับโช้คหัวกลับนะครับเครื่องแรงนะครับไปกับ จี เอส สบายๆเลยมาซ่อมโช้คหน้านะโช้ครั่วนะครับก็ติดต่อมาจองคิวไว้ล่วงหน้านะผมก็เตรียมอะไรเตรียมอะไรไว้บอกลูกค้าว่าทางร้านจะใช้เป็นอะไหล่แท้นะครับของซูนะครับก็ไปเบิกมานะครับหรือถ้าเกิดว่าใครสะดวกเบิกมาก็ได้นะแล้วแต่นะครับเพราะว่าผมซื้อคุณซื้อก็ราคาเท่ากันซ่อมด้วยอะไหล่แท้นะครับโช้คก็จะมีความคงทนนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีนะแล้วไปซื้อที่ศูนย์เนี่ยเรื่องโอกาสที่เขาจะหยิบผิดเนี่ยก็น้อยนะครับน้อยไม่ไม่น่าจะเด๋อดาถึงขนาดหยิบ part ผิดนะครับทำรถกันเดี๋ยวเราถอดโช้คมาทำความสะอาดนะแล้วลือก่อนนะครับโช้ค Vstrom พันนะครับวันนี้ทำยากนะครับไม่ได้ว่าง่ายนะสปริงอ่า progressive นะครับดีดแรงนะครับสาย ดี ไอ วาย นะครับอย่าซนนะครับบอกเลยนะครับผมมีเครื่องไม้เครื่องมือครบๆนี่ทำ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะดีดจนปอกไอ้ปอกพลาสติกอะนะแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า อย่าเสี่ยงนะครับเข้าร้านเถอะครับมันไม่ได้แพงจนคุณจ่ายไม่ไหวหรอกนะครับงานเฉพาะทางบางอย่างนะครับผมก็ยังเข้าหาร้านเพื่อนผมนะครับ ก็จ่ายค่าบริการนะครับซื้อความชำนาญนะครับ ดีกว่านะครับอย่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงแล้วไม่คุ้มหรอกนะครับอย่างลูกค้าผมบางคนเนี่ยเห็นแค่ราคานะครับถูกหน่อยอย่างเงี้ยวิ่งเข้าไปเรียบร้อยนะครับในล่าสุด เอฟ แปดร้อย เนี่ยเฮียนะครับ ก็เข้าใจแหละนะว่าอยากได้ของถูกนะครับของถูกมันมีดีไหมล่ะนะครับ ใส่ไปในปั๊มเปิมกับเป็นรอยนะครับ สึกเข้าไปในเนื้อ คาลิเปอร์เลยนะครับไม่ได้ว่าเป็นรอยแค่ข่วนๆผิวๆสิวๆนะฮะ คาลิเปอร์สึกเลยนะครับใส่ไม่ดีนะโช้คก็ไม่นุ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลโช้คนะครับอะไหล่แท้นะครับครบชุดนะครับ ตัว part พวกนี้มันไม่เหมือนกันนะครับหกห้าศูนย์กับตัวพันเนี่ยสี่สิบสามเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกัน <laughs> เออต้องมาสต็อกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซื้อก็ลำบากนะฮะต้องมาดูอีกเบอร์ไหนเบอร์ไหนก็ผมก็ตัดปัญหาด้วยกันแบบไปซื้อศูนย์เป็นเคสๆไปนะจะได้ไม่ต้องมานั่งสต็อกนะเพราะซีลพวกนี้สต็อกนานก็ไม่ค่อยดีนะครับใช้ของแท้เลยนะครับ Suzuki ไปเลยจบๆนะครับครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้คหน้านะครับ Vstrom พันนะครับ ตอนนี้ปรับอ่า rebound compression อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นโช้คที่ให้มาแบบ full adjust เลยนะครับ preload rebound compression นะครับปรับได้เต็มรูปแบบนะครับเราก็ทำ รถด้วย passion ของเรานะถึงมันจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราร่ำรวยอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เขาทำพวกสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆมาหลอกขายวัยรุ่นนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆด้วย passion ของผมนะมีชื่อเสียงนะครับก็ดีกว่าดีกว่ารวยแล้วให้คนมาด่านะครับไอ้พวกของแบบตลกตลกนะครับทำออกมาแล้วก็มีคนมาถอดทิ้งกันเต็มร้านผมเลยนะครับบางคนก็ทิ้งบางคนก็เอากลับไปดูเป็นที่ระลึกนะก็ ปล่อยเขานะ <laughs> ไม่เป็นไรผมพอมีนะครับผมพอมีอยู่แล้วติดตั้งโช้คเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ คนขี่ก็ตัวเล็กนะครับ ก็มีคำสั่งให้ผมเลื่อนกระบอกโช้คนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันไม่สวย <laughs> แล้วมันก็อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญสำหรับผมเลยคือรถ adventure มันต้องสูงนะครับ ถ้ามันเตี้ยมันก็จะไม่ค่อยสวย นะครับ แต่ก็ด้วยสรีระของผู้ขับขี่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็มันไม่ได้เป็นผลเสียเยอะจนอันตรายนะ ผมก็ ปรับเปลี่ยนให้นะครับ ตามคำสั่งนะครับ ก็ทำการไข torque นะครับ ครับทาน้ำยากันคายนะครับ ที่น็อตคาลิเปอร์เบรกนะครับ นี่ก็ หมุนด้วยมือนะครับ ร้าน มาตรฐานนะใครๆก็ใช้นะครับ ใครๆก็ใช้ ถ้าไม่มีตัวน้ำยากันคาย มันก็จะขับขี่ด้วยความแบบไม่มั่นใจนะว่าแน่นไม่แน่นนะครับ ชัวร์ไม่ชัวร์นะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะซ่อมเปลี่ยนซีลนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะกลับไปนุ่มนวลนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อาจจะขี่ดีกว่าเดิมขี่ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า น้ำมันโช้คเราใช้เป็นแบบ High Performance เลยนะ ใช้ของ Ohlins นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ นุ่มไหม
หนืดนุ่ม
อืม
แสดงว่า ผมเพิ่งขับ แสดงว่าโช้ค มันทำงานของมันแล้ว มันหนืด
ครับ